วัสดีครับ วันนี้ เราอยู่ที่พัทยานะครับ อยู่ที่โรงแรม ซัมเมอร์เซ็ทนะครับ ตรงข้ามกับ เซ็นทรัลเลย เดี๋ยวมาดูโรงแรมนี้นะครับว่าจะน่าพัก แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปนี้ครับ ตอนนี้เราได้ห้องแล้วนะครับ เป็นชั้น 12 นะครับ ห้องที่ 7 นะครับ 1207 เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์นะครับ 1207 ทางนี้ครับ 07 07 อยู่ตรงนี้ โอเค โอเค โอ้โห ว้าว เข้ามาก็จะเจอ ซิงก์ก่อนนะครับ ถ้าใครมีอาหารนะครับ ก็อุ่นตรงนี้ได้นะครับ มีทั้งไมโครเวฟ นะครับ โต๊ะทานข้าวนะครับ นั่งได้ 4 ท่านนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาอีกก็จะเจอโซฟานะครับ ว้าว แล้วก็ทีวี 1 เครื่อง ยังใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับ เข้ามาก็จะเจอ เตียงนอน 2 เตียงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนะครับ โอเค ห้องน้ำก็จะมี 2 ประตูนะครับ มันจะเข้าได้ทั้ง 2 ทางนะครับ จากทางห้องนอนนะครับ แล้วก็ทางห้องรับแขก แล้วก็มีเครื่องซักผ้าอยู่ข้างในห้องน้ำด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้านะครับ ตกแต่งน่ารักมากครับ shower นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกราคานะครับ ท้ายๆคลิปนะครับ นี่ชักโครกก็แบ่งแยกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงนะครับ ที่เป็นห้องเชื่อมกันนะครับ นี่ไง ตรงนี้ก็จะมีโซฟาอยู่ข้างในห้องนอนเลยนะครับ ทีวี 1 เครื่องนะครับ ว้าว มีอ่างด้วย เดี๋ยวเข้ามาในห้องน้ำนะครับ เหมือนกันเลย มีชักโครกนะครับ แต่ตู้เสื้อผ้าจะอยู่ในห้องน้ำนะครับ มีอ่างด้วย แล้วก็อ่างล้างหน้า 2 อ่างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู เราจะได้บรรยากาศไหนเอ่ยระเบียงเรา โอเค แล้ว โอ้โห ได้บรรยากาศเซ็นทรัลเลยนะครับ <laughs> ทะเลก็ จะเดินออกไปอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 300-400 เมตรนะครับ ก็จะถึงชายหาดแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 24 นะครับ สวนน้ำของโรงแรมนี้จะอยู่ชั้นบนสุดนะครับ คือชั้นที่ 24 นะครับ ว้าว วิว ที่ได้นะครับ คือ ทะเลเลยนะครับ ตรงนั้นคือป้ายพัทยานะครับ มีบาร์น้ำด้วย บรรยากาศ เมืองพัทยานะครับ บรรยากาศนี้เลยสระว่ายน้ำ ว้าว นี่ครับ ข้างบนก็จะเป็นเรือนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด็กๆน่าจะชอบนะครับ แต่สวนน้ำจะไม่ใหญ่มากนะครับก็ เล็กนิดเดียว ถ้าขึ้นมาพร้อมกันทั้งหมดก็คงจะ แน่นเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ เรามาไม่ทันเด็กๆ เดี๋ยวเราจะพามาดู ฟิตเนสของ โรงแรม ซัมเมอร์เซ็ท นะครับ เดินเข้ามาก็จะเจอดับเบลก่อนนะครับ โอเค มีลู่วิ่งนะครับ มีนวมมวยด้วย นะครับ โอเคนะครับ ฟิตเนสก็ ดีนะครับ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ล็อกเกอร์ก็มี โอเค ฟิตเนสก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ตอนเย็นก็ ไม่มีอะไรทานนะครับ ก็ เดิน ข้ามมากิน ข้าวที่เซ็นทรัลนะครับ นี่นะครับ เดินไม่ถึง59นะครับ ถึงเซ็นทรัล เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ใครชนะ เออ
อาจารย์
ใคร ใคร
สอง
ตื่นหรือยังครับ
ไม่ ไปตายก่อน
ครับ
เอ๊ะสังกีอยู่บนตาพอ
ครับ อะไรครับ มาปลุกแต่เช้าเลย อับสอน สอนจะไปไหนครับ อ๋อ สอนจะไปเล่นน้ำ กินไหมเนี่ย กินไหมเนี่ย วันนี้น้องสอนจะพาไป ทานข้าวเช้านะ รองเท้าใหญ่เหลือเกิน เท้าหน่อย เหมือนคนแก่เลยเฮ้ย
ชั้นสองเหรอ ใส่รองเท้าตัวเอง
<laughs> มาเปลี่ยนรองเท้า
เปลี่ยนรองเท้าไหม ใส่แล้วคู่นี้มาจากไหน
อยู่บนห้อง
อ๋องั้นก็วางไว้ให้น้องก่อน ยังไม่เข้าค่ะเปลี่ยนรองเท้ายังทานข้าวก่อนทานข้าวก่อน
ไปทานข้าวเยอะๆนะคะโอเคไหม
โอเคค่ะ
จะได้มีแรงเยอะๆนะ
โอเค
ตรงนี้เป็น kids club นะครับ มี kids club ให้เด็กๆด้วย
จะขึ้นไปแล้วค่อยมาเอา
นี่ไง อันนี้ข้าวผัด ตรงนี้เส้น ผัดวุ้นเส้น อันนี้ผัดผักรวม ตรงนี้จะเป็นโอ้โหผัดชา ใส่ถั่วฝักยาวด้วย อันนี้เป็นไก่ทอดกระเทียมนะครับ อันนี้ต้มแซ่บ อาหารก็ทั่วๆไปนะครับ ไข่ดาว ตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราได้โต๊ะนี้ อับสรวุ่นวายมากเลย ไปไหนไปไหน
มาหาเอง มากินขนม
นั่งกินขนมรอนะครับ สอนกินขนมครับ
กินไหม
<laughs> วุ่นวายจริงเด็กคนนี้
กินไหม ไปนั่งข้างกับสอง
เดี๋ยวเรามากินข้าวเช้ากันนะครับ เด็กๆไม่รู้จะกินอะไรนะครับ ก็กินแพนเค้ก เราได้ก๋วยเตี๋ยวมา แล้วก็ ผัดชาผัดวุ้นเส้น แล้วก็ไข่ดาวนะครับ อ้าวโดนน้องแย่งไปแล้ว
อืม
<laughs>
อร่อยไหมคะ อืม happy ไหมคะ โอ้โอ้โอ้มันอร่อย
Happy happy happy
มันอร่อย ต้องตักนะลูก
ใครชวนพี่ไป ซีเรียลนะคะ แค่นี้
คุณจะกินอะไรอีก
เนื้อค่อน อีก
น้องบอกให้ไปนั่ง
ไม่นั่งไม่นั่งกัน พี่นั่งอีก
ไม่รู้เรื่องยิ่งกว่าน้องอีกเลย
อัพตัวนั่น
เอออย่ากวนมานั่ง
ที่นั่งหนูก็อุ่นบอกว่าไม่นั่ง เอ้ย
ใครกวนนะสอนใครกวน
โอ้
ใครกวนนะ
ใครกวนคะคนไหนกวน No no
อุ้ย นี่เราอยู่ที่ คิดขับของโรงแรมนะครับ ยังไงโอ้โห มีบ้านบอลด้วย ตรงนี้เป็นที่ ให้เด็กๆหัดปีนนะครับ ปีนหน้าผานะครับ ว้าวอ่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว <laughs> โอ้ย เห็นแต่ฟัน อ่ะเร็วสอนเร็ว
แต่เล่นกับน้อง
อุ้ย
เอาสีไหนสีเขียวสีเขียวอยู่ไหน วางเลย ใส่ไหม ใส่ได้แล้วเก่งมากสีชมพู
ไปสไลเดอร์ลงมาสิลูก
เก่งมากสีน้ำเงิน นั่งลงนะนั่งลงเก่งมาก โอ้ยเก่งมาก เก่งมาก เล่นบ้านบอลเร็วไปเล่นบ้านบอลเลยนะ
เล่นด้วย
ดูหน้าน้อง happy หนาวมาก หนาวแบบอักษรสั่นก็ไม่หนาวไปป๊าป๊ารอรับนะ
พี่ลงมาก่อนพี่ลงมาก่อน
เขาเล่นอันใหญ่หรือเปล่า
ใหญ่เหรอ
อ่ะไปป๊าป๊ารอรับนะ ว้าว เอามามาพี่อุ่นมา มาเลยป๊าหน้าอกกดออกพี่อุ่นเขาจะลงมาแล้ว โอ้ยออก มาเลยมาแล้วว้าว มาพี่เอ็มมาเลยก่อนพี่เอ็มว้าว
โอ้ย ทำไมมันช้าจังเลย โอ้โห เอาอุ่นโชว์หน่อยอุ่น โชว์หน่อยครับ เออ
ไม่โดน แม่ยังไม่กินนะ ว่ายน้ำเอาว่ายน้ำรอดเลย
ครับ เดี๋ยวจะมาบอกราคาโรงแรมที่เราพักนะครับ แล้วก็ทั้งหมดที่เรา ถ่ายให้ชมนะครับในคลิปนี้นะครับ ห้องพัก โรงแรม ซัมเมอร์เซ็ทนะครับ ติดกับ เซ็นทรัลเลยนะครับ แต่ไม่ติดทะเลนะครับ ราคา two bedroom นะครับ มี 2 ห้องนอน 1 ห้อง รับแขกนะครับ ก็อยู่ที่ 10,000 กับอีกประมาณ100เศษๆนะครับ จำราคาเต็มๆไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบายครับ ไปแล้ว